ยุคนี้นะคะ จะพบว่าการแข่งขันสูงมาก โดยเฉพาะอย่างเช่นร้านของครูป้อเองนะคะ แม้กระทั่งสติกเกอร์ฉลากสินค้าเนี่ยก็จะมีการแบบเชือดเฉือนตัดราคา มีการแข่งขันกันสูงนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอยากจะบอกเพื่อนๆว่า อย่าลงไปแข่งขันกับการตัดราคา อย่าลงไปแข่งขันในสินค้าตลาดราคาถูกนะคะ เพราะว่าไม่มีทางที่เราจะขายถูกที่สุดเสมอไปหรือตลอดไปนะคะ ใครที่ต้นทุนเยอะเขาสต็อกได้เยอะเขาก็ขายตัดราคาถูกกว่าเราได้อีก ถูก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 ไปจนแบบ ขายไปได้กำไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ ขายไปเหนื่อยฟรีๆหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือไม่ได้อะไร ดังนั้นอย่าเอาตัวเองไปอยู่ในสงครามตัดราคานะคะ เพื่อนๆจะต้องใส่คุณค่าสร้างมูลค่าใส่เข้าไปในสินค้านะคะ เพื่อที่จะให้มันเป็นเอกลักษณ์แล้วก็มันก็ยกระดับ ไม่ใช่ว่าเราทุกคนจะซื้อสินค้าที่ถูกที่สุดเสมอไปนะคะ คือไม่ได้เลือกที่ราคาเสมอไป เราก็ต้องการคุณภาพด้วยถูกไหมคะ หรือบางทีอ่ะ อ่าคุณภาพได้ราคาดี แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือเราซื้อด้วยอารมณ์ คนส่วนใหญ่หรือมนุษย์ทั่วไปเลยนะคะ ซื้อสินค้าด้วยอารมณ์ อาจจะไม่ได้ดูคุณภาพอย่างเดียว ไม่ได้ดูราคาอย่างเดียว แต่แค่เขาบริการดี เขาประทับใจนะคะอ่าอย่างของครูป้อก็จะมีสต็อกสินค้าใช่ไหมคะ สต็อกที่อ่าไม่ว่าจะเป็นสต็อกสติกเกอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เราจะต้องรับเนี่ย เขาบริการดีอยู่แล้วแทบจะไม่เคยเช็คเลย ว่าในตลาดมีใครขายถูกกว่าเขาอีกไหม ไม่เคยเช็คเลยก็คือหมดแล้วก็สั่งเจ้าเดิม หมดแล้วก็สั่งเจ้าเดิมซัพพลายเออร์ที่คอยส่งสต็อกต่างๆให้นะคะ ดังนั้นเพื่อนๆ สร้างมูลค่าสร้าง เพิ่มมูลค่าให้แก่แบรนด์ของตัวเอง ให้แก่สินค้าของตัวเองนะคะ รวมทั้งยกระดับการบริการด้วยให้เขาประทับใจให้ลูกค้าประทับใจนะคะ สิ่งนั้นจะยั่งยืนมากกว่าการที่แข่งกันฉันถูกที่สุดฉันถูกที่สุด อันนั้นเหนื่อย